Hello guys สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่ในรายการ Kate of play นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Resident Evil สอง Remake นะครับผม อี พี ที่สี่แล้วนะครับ โอ้เย่ฮะตอนนี้เราก็มากับมากับนางฟ้านะครับผมเอดาวองนะครับ โอเคตอนนี้เรามีภารกิจเราต้องไปสู่วิจัยนะครับผมก่อนที่เราจะไปเราต้อง เตรียมของซะก่อนนะครับ ระเบิดน่าจะไม่ได้ใช้ละเก็บไปนะครับผม โอ้เย่ฮะยานี่มีสเปรย์เก็บไปครับผมไม่ได้ใช้เหมือนกัน โอเคอันนี้ผมก็เล่นด้วยจอยนะครับฝึกผมฝึกเล่นจอยก่อนนะผมผมเล่นคล่อง โอเค เอายาสีไฟมาผมเอายาสีฟ้ามา เพื่อมาผสม โอเคแค่นี้ต้องการแค่นี้ ส่วนปืนแมกนัมจะใช้ดีไหมเนาะ ยังไม่ต้องใช้นะครับผมมีมีดพกเยอะเลย โอ้โหผมยิงปืนเยอะมากเลยเนี่ยไม่ได้ผสมเลยผสมแล้วกันนะ ผสมปืนลูกซอง นะครับผม โอเค เรียบร้อย ผสมซะ นี่ได้ลูกซองสามนัดคุ้มจริงๆ โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะไปกันต่อเลยกัน มาดูด้วยว่า อี พี ที่ร้อยห้องนี้มันมีตัวอะไร เอดาจะมาไหมเนี่ยไม่มาก็ไปละ เดี๋ยวแม่นางเขาก็จะเดินตามเองครับผม สำรวจดูสิ มีเอ่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย ระเบิดก็ไม่มีมีดก็ไม่มี แต่มีลูกกระสุนมาเก็บมา โอ้เย่ฮ่า นี่คือห้องใต้ดินนะครับผม เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่สายที่นายจะเปลี่ยนใจนะลีออน
ไม่มีทาง คุณติดอยู่กับผมแล้วล่ะ
ไม่มีทางคุณติดอยู่กับผมแล้วโอ้โห ยอนนี่ใช้คำพูดได้ เก่งจริงๆมา
เออ เออ
ยี่นี่มันน้ำขยะ
แน่ใจนะว่าทางนี้
แย่หน่อยนะ
เฮ้ย
รอก่อนนะ
ไทยแลนด์เปล่าเนี่ยรอบนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่ไทยแลนด์นี่มันไอ้เคยักษ์โอ้โหพ่อมึง
เจ้าช่วย
พระเจ้าช่วยกล้วยหาย โอ้ชิต
ลีออน รีบหนีเร็ว
ได้ครับเจ๊ผมจะวิ่งแล้ว เฉยมันจะแดกกูแล้ววิ่ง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 ทางซ้ายขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาเฮ้ยเฮ้ยมัน มาไปทางขวาอือ ไม่ใช่กูหรอก
เวละเชี่ยเอ้ย
<laughs> ด่าเลยเฮ้ยซ้ายเฮ้ยเฮ้ยจะงับซ้ายขวาอือ อือแม่งตัวยังใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวาอีกเอ้ยเกือบแล้วกู กูพระเจ้าช่วยกล้วยหาย ทีนี้ทีนี้ทางไหนวะ เอาไงเอาไงว่ามาว่าไงเก้เฮ้ยเฮ้ยเรามีแม่งตรงว่ะโดดอุ้ยอืม ยังไงถังระเบิดยิงแม่งทีเดียวเย่ ตายละ โอ้
อร่อยดีไหมล่ะไอ้ยักษ์โสโครก
เฮ้ อะไรเนี่ยแค่เนี่ยบทบาทมันมีแค่นี้เนี่ย ภาคคลาสสิกนี่มันมียาวเลยนะครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่ ไม่ไม่ต้องมาเยอะดีละ <laughs> ฮะ
ลีออนขึ้นมาข้างบน
นี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
รีบขึ้นมาเถอะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวขึ้นแล้วครับพี่
ฉันเคยเตือนนายแล้วนะ
คุณบอกว่าไวรัสเปลี่ยนคนให้กลายเป็นปีศาจไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนี่
ถูกของนายแต่ก็น่าประทับใจนะที่รอดมาได้
อืม อ๋อได้ชมเชยซะด้วยไม่เป็นไรผมผมเป็นพระเอกอยู่แล้ว บทบาทพระเอกไม่ได้ตายง่ายๆหรอกครับ โอเคมาลงลิฟต์ครับ ได้ลงลิฟต์แล้วรู้สึกเขินยังไงไม่รู้เนี่ยมีสาวอยู่อยู่ข้างกาย ลีออนนี่แม่งโชคดีจริงๆ
ขอถามตรงๆนะ อัมเบล่าขายปีศาจพวกนี้ให้กับใครอ่ะ กองทัพของเราอ่ะหรือขายให้คนอื่น
พวกมันไม่ได้ขายปีศาจพวกนี้แต่ขายไวรัสที่สร้างพวกมันขึ้นมาต่างหาก และแอนเนตคือคนที่สร้างไวรัสพวกนี้ ถ้าเทียบกับความน่ากลัวของจระเข้เมื่อกี้แอนเนตเธอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
แอนเนตเหรอ น่ากลัวขนาดนั้นเลยหรือ นี้น่าจะมาถึงแล้วมั้งเนี่ย โอเค ห้องนี้มีอะไรมี save แต่เราจะยังไม่ save นะครับผม ข้างบนมีของไหมเนี่ยไม่มี ไป คาซี
นี่ต้องเป็นผลงานของลูวี่แน่เลย
แจ้งชื่อคุณมา
แอนเนตเบอร์กิน
เธอคือคนที่เราตามหาเหรอ
เหลือเวลาไม่มากนะ ต้องรีบกำจัดทิ้ง
เรามาเพื่อนำไวรัส G ไป
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก
ฉันขอเตือนคุณนะด็อกเตอร์
งั้นเหรอ
เฮ้ย
หยุดนะ
เอดา
พวกแกไม่มีทางได้จีไวรัสไปหรอก
อะไรเนี่ย
ไม่คิดว่านักวิทยาศาสตร์จะยิงสวนมาแบบนี้
แต่ก็คิดไปเถอะมันสวยละ
ลีออน
ไม่ต้องห่วงผม รีบไป หยุดเธอก่อนที่เธอจะหนีไปได้
ฉันอยู่ข้างนอกศูนย์วิจัย กำลังไล่ติดตามแอนเนต ถ้าไม่ได้อยู่ที่เธอ มันก็ต้องอยู่ที่เนสต์ ถ้าได้มันมาเมื่อไหร่ฉันจะแจ้งจุดนัดพบอีกที
โอเคนะผม
เธอหนีได้แอนเนต แต่เธอหลบไม่ได้หรอก
อันนี้เราก็มาเล่นบทเอดานะครับผม โอเค ในตัวเนี่ยมันเป็นร่างตัว G ครับผม G อ่อนเนี่ย มันใกล้เกิดแล้วนะครับ โอเคส่วนเลียวก็บาดเจ็บอยู่ครับผมกำลังพักอยู่ ข้างบนนี้มันไปได้ป่ะไปไม่ได้ว่ะไป โอ้โห ดูหุ่นแม่นางสิช่างเซ็กซี่เหลือเกินนะผม ผมอยากได้เมียแบบนี้บ้างจัง ขึ้นข้างบน อืม ขึ้นไปไม่ได้ มันปิดอยู่ ไม่ปิดหรอก มันมีช่องขัด ขวางอยู่ แต่เรามีสิ่งนี้ เอ็ม อี เอฟ คืออะไรวะเนี่ย อืม เครื่องนี้ใช้ค้นหาสายนะผม เพื่อแฮ็กอิเล็กทรอนิกส์ โอ้เจีย
ได้เวลาใช้อาวุธลับแล้ว
เราใช้วุธลับแล้ว ยิง ใช่ไหม มันยิงครับผม แค่นี้เฉย นี่เรียบร้อย แล้วก็หมุน เล็งให้มัน แฮ็ก กูแฮ็กพัดลมเป็นไงอะ แฮ็กจนระเบิด เออ แตกละ ไปขึ้น
ของกล้วยกล้วย
ของกล้วยกล้วย <laughs> โอ้ภาคฐานที่สุดจริงว่ะ ของกล้วยกล้วย มีใหญ่กว่านี้อีกไหม เฮ้ย โอ้โห แมงสาบ เชี่ยแมงแมงสาบใหญ่ชิบหายเลย อุ้ย เหี้ยแมงบินด้วย เฮ้ย ผมเป็นคนที่ขี้กลัวแมงสาบนะผม แมงบินอ่ะ เหี้ย ผมไปกด ผมเกลียดการบินของมันมากที่สุดแล้วแมงสาบ เอด้าแม่งเข้ามาได้ไงวะ แมงสาบแม่งบินด้วยอ่ะ โอเค สแกนดูสิ อ๋อนี่ แม่งแมงสาบใหญ่มาก ใหญ่เท่าแขนแล้วมั้งอ่ะ ยี่ขนลุกเฮ้ยซอมบี้อีกอะ อะไรจดหมายนะผม ห้องศูนย์วิจัยนี่เอง แต่เราจะไม่ยุ่ง เราไปกัน อย่ายุ่งของผม ผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ มันจะเปิดแล้วเสีย ปืนพกมีสิบเก้านัด โอเค ไป หัวไป โอ้โห double kill เลยครับผม nice shot กูซอมบี้อีกแล้วเรามาผิดทางว่ะ ตามจริงเราไม่จำเป็นต้องสู้กับมันก็ได้นะครับแค่เดินหนีมันก็พอ save กระสุนไว้ครับผมนี่คือสิ่งดีที่สุดแล้ว หาสายลืมแล้วอ่ะ สายมันอยู่ไหนวะ อยู่นี่บออุ้ยเชี่ยไม่ไม่อยู่แล้วสัตว์มีแต่ซอมบี้อยู่แทน นี่เปิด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  โอเค ไปไปไป let's go กระสุนเก็บมา แล้วก็ ระเบิดแฟลชเก็บมา ไปไกลตีนไปไกลตีน เออ อุ้ยมันหมด เออนอนซะ นอนซะแม่ย้อยอีกทีนี่อ่ะโอ้โหสองตัวเลยเนี่ยต้องเคลียร์ก่อน นอนดิวะ โอ้โหสัตว์ได้หลายนัดนะมึงอ่ะ ที่นี่เสียงไม่นอนเออช่างแม่งไม่นอนไม่เป็นไรกูเดินรอบแล้ว อย่าวิ่งกับผม เชี่ยหลายนัดขนาดนี้แม่งไม่แม่งไม่น็อก ลงแบบดิจิตอลโอ้เยี่ย บันไดบันได บันไดอยู่ไหนวะนู่นอยู่นู่น โอเค ทำไมด้าตัวเหมือนเลอะๆมาเนี่ย อ้าวนี่ไงเน็ต
เจอตัวแล้ว
เจอตัวแล้วแล้วมันแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้
ฉันเก่งในเรื่องการหนีจริงๆแอนเนตฉันยอมรับเลย
เช็ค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 ประตูครับผม เช็คซิ ไอห้องฝั่งตรงข้ามนี่คืออะไรวะ ไม่รู้อะครับผมสำรวจอย่างเดียว เฮ้ยอะไรเนี่ย ไทยแลนด์ไทยแลนด์มา เร็วๆๆ ไทยแลนด์มาไทยแลนด์มากูจำเสียงนี้ได้ เร็วๆๆเปิดเร็วเปิดเร็ว เอาไอ้เหี้ยลืม ใจเย็นครับพี่ เออเฮ้อกูบอกว่ามึงใจเย็นแล้วมึงก็มาทักทายตีกูเนี่ยนะ เออ ใจเย็นครับพี่บ่าว ค่อยๆคุยกันเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดเฮ้ยกดผิดว่ะ เฮ้ย โอ้เย่ ระเบิดไฟแล้วแฟตนี่นี่นี่มามามา ป้า แตกแล้ว ไอ เอ้า ไอ้นั่นน่ะ ไป เร็ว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 เอาเฮ้ยแม่งต้องเร่งอีก เร็ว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  โอ้เย่แตกแล้วไป ฮ่าฮ่าไม่ได้แอบกูล็อก แต่ให้โอ้โหจุกเลยกู หายาด่วนนะผม หายามองยี่สิบกล่องเดี๋ยวก็หาย แถวนี้มียาสมุนไพรไหมเนี่ย ขอยาหน่อยครับ มีบอ ไม่มีว่ะ กูต้องเดินจุกๆแบบนี้เอาจริงดิ ช่างเถอะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวค่อยหายาก็ได้ น่าจะขึ้นไปข้างบน เออกูเดินเพกแล้วเออ คนสวย จดหมายเหมือนเดิมไม่อ่านนะครับ ผมไปดูซิ ในห้องนี้น่าจะเป็นห้อง เผาศพนะครับ เป็นห้องเตาอะไรสักอย่าง เตาปฏิกรณ์ โอเคครับ ค่อยๆเดินครับ ยาไม่มีเลยอ่ะ เซ็งเป็ด ซื้อเป็ดมากินดีกว่า เฮ้ยซอมบี้นี้บอกว่าคุณจะไม่ลุกนะ ข้อมือรัดนะครับผม เอาเฮ้ยแม่งใครปิดประตูเนี่ย แอนเน็ต ตัวแซบ เมียของ
เยี่ยมเลย
เวอร์กินครับผม
จะเผาฉันทั้งเป็นงั้นเหรอ
ถ้าไม่มีทางได้แตะต้องจีไวรัสหรอก
ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะที่จะมาแย่งมันไป เธอก็น่าจะรู้
งั้นเธอก็ตายแบบไม่ต้องเหงาแล้วสิ
โอ้โหแม่งเริ่มแล้ว หาหาไหนวะไหนวะ ตั้งสติตั้งสติ นี่เปล่า แล้วกูต้องกดแล้วกูต้องกดอันไหนเนี่ย นี่ไหนวะ เอ้าไม่ใช่เราอันไหนอ่ะ เฮ้ยเราอันไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเราเร่ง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  มันจะเผาแล้ว ลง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 อยู่ไหนอยู่ไหนไหน คนเราก็ลงแล้ว วิธีสุดท้าย นี่นะ เฮ้ยอีกห้าวิสี่ดิเร็วเร็วเร็ว
เร็วเข้าเอดา
เออโอ้ เชียรอด
นางบ้านั่นรู้ไหมว่ากำลังทำอะไรอยู่
ลอยได้ยังไงไม่รู้ เล่นเกมนี้ต้องใช้สตินะครับผมใจเย็นอย่าว่องแวก
ยืนยันสิทธิผู้เยี่ยมชม สายรัดข้อมือของคุณจะใช้งานได้จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม โปรดส่งคืนก่อนวันดังกล่าว
คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
อืมแน่นอนผมคงไม่เป็นอย่างนั้นคงจะไม่ได้คืนแล้ว ผมไม่มียาสมุนไพรเลยอ่ะ มันจุกซะจริงๆ เดินไปข้างหน้าเดี๋ยวมันก็มีเองแหละ ไป ไอ้แอนเน็ต ไอ้ตัวแสบ จะพอทั้งเป็นเลยหรือ เฮ้อเดินกระเพกอ๋อ
พอกันทีกับเกมแมวจับหนูนี่น่ะ
และเกมก็จบแล้ว เธอแพ้
บอกฉันสิ สามีเธอยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า หรือเธอฆ่าเขาเพื่อจะยึดเอาไวรัสจีเป็นผลงานของตัวเอง
ทฤษฎีน่าสนใจดี
ถ้าเธอไม่ยอมร่วมมือ ฉันจะไปเอาตัวอย่างไวรัสที่เนส
ข้ามศพฉันไปก่อนเถอะ
โอ้เว้ยนะ ลีออนไปอยู่ไหนตอนที่ฉันต้องการเขานะ
โอ้พระเจ้าช่วยนะผมนางฟ้าตกซะงั้น เรียตื่นยังเนี่ย กำลังสลบอยู่ครับผม อ่าตื่นแล้ว
เอดา เอดา ให้ตายสิ
โอเคจังหวะนี้เราต้องไปหาเธอนะครับ
เอดา คุณอยู่ไหน
ไม่มีหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาตอบมาอีกครั้ง เอ้ย แล้วตรงนี้ก็น่าจะไปไม่ได้แล้ว อืม ต้องเดินอ้อมนะครับผม ตรงนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ทางทางที่เรามาเนี่ย คือไปตรงนี้บ้างเนี่ย อ้าวใช้งานได้เฉย ตอนนั้นเรดาร์ขึ้นมันใช้งานไม่ได้นะครับ ดูกล่องซิ โอ้ยเสียนัด อืม ยังไม่มีอะไรต้องใช้ว่ะ ระเบิดเก็บไปดีกว่าใช้มีดแทนนะครับผม มีดปอกมีดปอกผลไม้เก็บมา ได้ ไม่รู้ว่าแม่นางยังรอดอยู่เปล่าผมน่าจะรอดรอดเลยครับ น่าจะยังไม่ตาย เฮ้ยน้ำขี้โคลน
กลิ่นนี่มันขมคอจริงๆ
อืมเห็นสิครับรออะไรครับลีออน ชุดนี้นะต้องทิ้งแล้วแหละนะ ตรงนี้ไปไม่ได้นี่หว่าเรายังไม่มีนี่เลย ไอ้ที่หัวเปิดมันอะ เรายังไม่มีหัววาล์วมันนะครับ ไปทางซ้ายสิเผื่อมีกระสุนนะครับผม เสียงอะไรวะ ไม่เอานา นี่ไงมีจริงด้วยมีลูกซอง ใจเย็นเด้อ ซอมบี้มันอยู่บนเหรอวะ โอ้โหเสียงแม่งชัดเจนมาก อยู่ก็บนชัวร์ ใจเย็นเด้อใจเย็น คลิป อี พี นี้ผมใช้จอยเล่นเล่นเลยเนี่ย ถูกความชำนาญจอยนะครับผม เก็บมา เทมาผมไม่ต้องใช้นั่นไงมา
ทำได้
ทำได้กูทำได้อยู่แล้วยิง คิดได้เข้าคิดได้เข้าคิดได้เข้านอน นอนดิวะ นอนดิวะ
บ้าเอ้ย
เออ แม่ย้อน อันนี้น่าจะเป็นทีมฮังนะครับผมเนี่ย เป็นลูกทีมของฮังแน่นอน แต่น่าจะตายแล้ว มันยังลูกอย่างเนี่ย อือจริงๆว่ะ ประตูนี้ไปไม่ได้ ห้องฝั่งนู้นก็ยังไปไม่ได้ผมโอ้จะมีซอมบี้อยู่ว่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเก็บ ไปไม่ได้ว่ะ ชิบหายทำไงดี ชิบหายโอริโอมาริโอโอ้ต้องไปห้องนี้สินะ เชื่อแม่งขวางตีนอ่ะทำไงดี ยิงสิครับรออะไรที่ยิงว่าวด้วยมันนั้นหนึ่งไม่เป็นไร นอน นอนดิเออหัวแบะเลย ดีแล้วที่มันหัวแบะ มันจะไม่ต้องลุก เก็บมีดมา โอ้เย่ โล่ง ไปฝั่งนี้ครับผม มีกระสุนหรือเปล่า ไม่มี เศร้าเลย ลง สไลด์ อือ เออ
เวนเอ้ย
เวเดอร์ ปากนี้เข้าปากนี้เข้าไปเต็มๆนี่ก่อนตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวคูอะไรเนี่ย บอกว่าไม่เจอตัว ตัวเงินตัวทองนะ เฮ้ย แต่มีดกูไม่มีอ่ะ ชิบหายแล้ว โผล่มาดิ ยิงยิง
ว่าอะไรเนี่ย
ตัวบ้าอะไรเนี่ยยิงอย่างเดียว ยิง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  มันปล่อยลูกสมุนมา มันปล่อยลูกสมุนมา เฮ้ยอะไรวะ ข้างหลังกูมีอะไรไม่มีนะ
ตาย
ยิง โอ้ยไม่พลาดอุ้ยได้อยู่ อือ หนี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 อย่าจับเออไม่ได้กูหลอกควาย อุ้ยเสียวเลยเนี่ย มันน้ำเหลือสองนัดว่ะ ไม่เป็นไรครับผมประหยัดประหยัด
รถกระเช้าเหรอ น่าสนใจแฮะ
แต่รถกระเช้านี่เดี๋ยวเราต้องต้องใช้เอาเอาเอาไปเป็นทางออกนะครับผม ซอมบี้บีบอ
เธอไปไหนกันนะ
เธอไปไหนกันลีออน เดี๋ยวนาก็จะได้รู้เร็วเนี่ยแหละ กระสุน ได้แต่ลูกซองว่ะ นี่ไง เธออยู่ตรงนู้นเนี่ยลีออน แอนเดเป็นคนกดเนี่ย โอเค รหัส ถ้าจำไม่ผิดเป็น S Z ถูกเปล่าเฮ้ยถูกว่ะ เฮ้ยความจำกูจำได้นะผม เฮ้ยแมกนัมหกนัดโอ้โชคดีว่ะ เฮ้ยยังจำได้ยังจำได้ รีโหลดเลยซะ โอเคคลาสสิก เฮ้ย สิบตัวแล้ววะ หวังว่าน่าจะไม่ใช่ไทยแลนด์นะไม่ใช่จีนะ
ไม่ชอบเสียงนั่นเลย
ไม่ชอบเสียงนั่นเลยอ่ะเฮ้ย ต้องส่องไปดู
ให้ตายสิ เอดา ผมกำลังไปเอดา
ผมกำลังไปกันนะกำลังจะไปช่วย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วผม โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจที่ผมจะนำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอ อี พี ต่อไปได้เลยนะครับผม